ปู่ยามาโมโตะที่เก่งที่สุดในแต่ละสีจะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูเลยครับ
中継確定権。
天鎖斬月。
I'm walking alone, the streets are empty.
ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ และเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็พามาดูปู หลังจากคลิปล่าสุดก็จัดอันดับปูไปแล้ว คลิปนี้ก็มาจัดอันดับปูต่อ แต่เป็นปูที่เก่งที่สุดในแต่ละสีนะ แต่ละสีจะมีตัวโดดเด่นหรือว่าตัวที่เก่งที่สุดอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะฮะ สีแรกครับ สีเขียว ตัวที่เก่งที่สุดในสีเขียวก็คือปู ปูบังไคสวมไฟนี่แหละ ถ้าข้าสวมชุดนี้อยู่ก็เหมือนกับข้าสวมพระอาทิตย์อยู่นั่นแหละนะ ตอนถ้าเราเปิดกาชาได้เขาจะพูดประมาณนี้นะ ยมทูตหัวหน้าหน่วยฮะ ทุกสังกัดของปู่เหมือนจะเป็นหัวหน้าหน่วยหมดเลยนะ ยมทูตหัวหน้าหน่วย ผู้สังหารไร้สังกัดใส่ เอส พี แปดร้อยสิบห้านะฮะ แล้วก็มีแจกไฟทุกห้าวิด้วยนะ มีบล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัดนะฮะ การโจมตีทั้งหมดเป็นไฟ แล้วก็ไม่ติดไฟครับสำหรับ passive ตัวนี้เล่นง่ายครับ โหด แต่ว่าไม่ถึงกับแรงมากนะ มีปู่หลายตัวที่แรงกว่านี้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเล่นสะดวกกว่านะ เป็นข้อดีแบบจัดๆ ต่อไปมาดู ability กันครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกตินะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ลด cooltime ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีกว้างครับ ฮิตแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาทีฮะ แล้วก็เมื่อศัตรูติดไฟบวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ติดไฟแล้วก็แรงขึ้นนะ มีบล็อกการหลบหลีกครับ แจกไฟทุกห้าวิ อันนี้คือดีเลย ดีจัดในสีเขียวเลย เดี๋ยวไปดูสีอื่นกัน ต่อไปเป็นสีม่วงครับ ตัวที่เก่งที่สุดในสีม่วงก็จะเป็นตัวนี้แหละ ปูหมัดคู่ หมัดไฟ หมัดไฟ อ่า ม่วงนะฮะ ทำไมผมชื่อบอกผมชอบบอกว่าหมัดคู่ เพราะว่าผมกลัวว่าในวันข้างหน้ามันจะมีหมัดข้างเดียวมา <laughs> เพราะปู่แกแขนด้วนนะ ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหาร สแตนเลเทิลครับ ก็เหมือนกับเอามาตบพวกสแตนเลเทิลพวกยูแกมอะไรพวกนี้หรือเปล่า แล้วก็เป็นสาย เอ ที เค เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครับ สูงอยู่พอสมควร ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปดูทางด้านของ passive ครับ อันนี้การโจมตีเป็นการโจมตีใกล้ทั้งหมดครับ ติดอ่อนแรงแล้วก็ไฟ นะ แล้วก็มี passive คือไม่ติดอ่อนแรงแล้วก็ไม่ติดลูกกิน หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งตัวนี้ดีจัดๆเลยนะสำหรับ พี วี พี แต่ก็ไม่ได้อยู่ถึงขั้นแนวหน้าขนาดนั้นนะฮะ Ability นะครับความเสียหายปกติ ยี่สิบ แรง ห้าสิบ ครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อตายเกิดครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะต่อสู้ครับทะลวงสถานะไร้เทียมทานฮะ แล้วก็เฉพาะต่อสู้อ่าไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มประมาณ สิบ วิครับ เฉพาะต่อสู้ศัตรูฟื้นฟูไม่ได้ครับ แล้วก็ฮิตปกติบวกหนึ่ง ติดสถานะบวกห้าวิ super armor ฮะ ฮิตปกติบวกหนึ่งก็จริงแต่ข้อดีเขาเยอะนะ คือไอโหมดเฉพาะต่อสู้อ่ะมันเยอะมันครอบคลุม ตัวนี้ก็เลย เก่งเป็นอันดับหนึ่งของสีม่วง เดี๋ยวไปดูสีอื่นกันต่อเลย ต่อไปครับ ต่อไปเป็นสีแดง ตัวที่เก่งที่สุดในสีแดง หรือว่าพูดได้ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดในทุกสีเลย เก่งที่สุดในปูเลยก็ว่าได้นะ ในเรื่องของสาย เอส พี หรือว่าฟาร์มทั่วไปนะฮะ ก็เป็น ยมทูตหัวหน้าหน่วย สังหารควินซี่แล้วก็สังหารฮอนโลนะ ใครที่มีก็จะรู้ดีตัวนี้มันโหดจัดเลย สาย เอส พี แปดร้อยห้าสิบหก แล้วก็การโจมตีทั้งหมดติดอ่อนแรงและไฟฮะ ทางด้านของ passive ครับบล็อกการหลบหลีกของฮอนโล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮอนโลก็ตีโดนเราบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ ตีโดนบ้างไม่โดนบ้างหลบฉุกเฉินบวกสองพุ่งได้ดี เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill กว้างฮะ skill กว้าง อ่า ability ครับ ความเสียหายแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time แรง สิบสอง ครับ แชร์การกันสถานะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราไม่ติดสถานะ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ไม่ติดสถานะเช่นกัน ไปยืนบ่อไฟ เพื่อนก็ไม่ติดไฟ ไปยืนบ่อช็อต เพื่อนก็ไม่ติดช็อต ยืนกี่บ่อก็ได้เพื่อนก็ไม่ติด เอ่อ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ฮิตไม่ตายบวกหนึ่งครับ แล้วก็ติดสถานะบวกห้าวิ ติดอ่อนแรง บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดไฟบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองสถานีสองสถานะนี้สามารถติดพร้อมกันได้นะฮะ เท่ากับว่าบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถติดสถานะเดียวได้เช่นกันเหมือนกัน ลดค่าป้องกันทะลุกาสีแดงเป็น ability ที่โคตรจะดีนะฮะ พลังกดวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ ก็คือแรงเป็นครั้งคราวและเมื่อแรงแล้วก็แรงไปเลยฮะ แรงจัดๆเลย แต่ก็ ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดสถานะผิดปกตินะ แต่ก็มีทางด้านของฮิตไม่ตาย โอเค เดี๋ยวไปดูสีอื่นกัน อันดับหนึ่งของสีฟ้าครับ หรือว่าปู่ที่เก่งที่สุดในสีฟ้าก็คือตัวนี้เลย ปู่บังไคเหมือนกันครับ ดาบดำเป็นเท่าฐานเหมือนกัน เหมือนกับสีแดงเลย แต่ก็เป็นตัวเก่าแล้วนะ เป็นดาวแดง ถูกปรับดาวแดงมาก็เลยโหดขึ้นเยอะเลยฮะ จากที่ไม่ปรับก็คือแบบธรรมดาพื้นๆไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารฮอนโลสาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบ ครับ เอส พี โดดมากครับ skill การเล่นก็ยังค่อนข้างดีอยู่นะ ริงครับลดความเอ่อลดคุณทำแรง สิบสอง แล้วก็เฉพาะเลือดเต็มครับค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทั้งหมดบวกไฟ โจมตีใกล้เมื่อติดไฟแรงขึ้นไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที Ability ครับความเสียหายปกติ ยี่สิบ ครับ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ อืม ติดไฟแรง สามสิบ เลือดเต็มบวกอีก สิบหก แล้วก็ไม่ติดแข็ง ไม่ติดไฟลวกฮะ สำหรับปู่ตัวนี้ เพิ่มฮิตแรงบวกหนึ่งฮะ แล้วก็เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที อืม อ่าฮอลโลสีแดงติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ก่อนที่จะเป็นดาวแดงคือไม่ค่อย work เลยนะ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ แต่พอปรับเป็นดาวแดงแล้วสามารถเล่นได้ดีเลยฮะสำหรับปู่ตัวนี้ แล้วก็ skill การเล่นของตัวละครชุดนี้ช่วงเวลาเนี้ยมันโอเคดีอยู่นะ ไม่แพ้ skill ของตัวใหม่ๆเลย โอเค ตัวนี้จึงถูกจัดอยู่ในอันดับที่หนึ่งของสีฟ้าครับ เดี๋ยวไปดูสีอื่นกัน อันดับหนึ่งของสีส้มแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของ พี วี พี ด้วยหรือว่าหมวดต่อสู้นะในปู่แล้วก็ในทุกตัวนะตอนนี้เวลานี้นะฮะอนาคตจะมีตัวอื่นเก่งฝ่าไหมอันนี้ไม่แน่ใจ ก็เป็นอันดับหนึ่งของสีส้มนะ ถึงจะเล่น พี วี พี ได้ดีก็เล่น พี วี อี ได้ดีเหมือนกันฮะ ตัวนี้ครอบคลุมยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารไร้สังกัดแล้วก็สังหารหัวหน้าหน่วยฮะสาย เอ ที เค แปดร้อยสิบเก้า เลยสูงแบบสูงโดดเลยฮะ สูงมาก ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ ใครไม่ชอบครับ ได้มาตัวเดียวไม่น่าเก่งเลย เอาไปลิงก์ก็ได้ฮะ อ่า แล้วก็ทางด้านของ passive นะ ดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง การโจมตีทั้งหมดก็เป็นการโจมตีใกล้ครับ ติดไฟแล้วก็แผลฉกรรจ์ครับ สองสถานะนี้ดีจัดๆเลยไฟและแผลฉกรรจ์นะ ถ้าสองเป็นท่าลดพลัง passive ครับ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ไม่ติดช็อตแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทะลุกาสีแดงครับ เผื่อคุณจะนำตัวนี้ไปเล่นในโหมดธรรมดานะ Ability ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดจะขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะต่อสู้ครับ สิบ วิแรกรับไปเลยเบิ้ลฮิตปกติบวกหนึ่งนะฮะ สิบ วิแรกบวกฮิตหนึ่งไปเลย แล้วก็เฉพาะต่อสู้เหมือนกันเมื่อมีการตายเกิดขึ้นนะฮะ ตัวเขาจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ใครจะตายก็ได้ครับ แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีแน่นอน เฉพาะต่อสู้ครับ ก็ บล็อกการตายเกิดครับ เฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะไร้เทียมทาน แล้วก็เฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่ม สิบ วินาที อันนี้โคตรดี ฮิตปกติบวกสอง โอ้ แถมยังมี สิบ วิบวกหนึ่งอีกนะ เหมือนฮิตบวกสามเลยครับ แรงจัดจ้านมาก ตีติดสถานะทันทีครับสำหรับ ability นี้ ปู่มีไฟมีแผลฉกรรจ์ครับ ตีปุ๊บหนึ่งทีติดเลย ยกเว้นตัวนั้นจะมีป้องกันไฟป้องกันแผลฉกรรจ์นะ super armor แล้วก็ทะลวง barrier นะฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการจัดอันดับของปู่ที่เก่งที่สุดในแต่ละสี ประจำปี สองห้าหกหก นะ แล้วก็เดือนนี้ก็เดือนกันยายนนะฮะ ถ้าเกิดข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือว่าวันข้างหน้ามีตัวใหม่ๆอัปเดตมาก็อาจจะมีข้อมูลที่เปลี่ยนไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ แล้วก็คงต้องลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ